ห้ามสูบบุหรี่ No smoking กรุณาตรวจสอบสิ่งของก่อนออกจากห้องน้ำทรัพย์สินมีค่าก่อนออกจากห้องน้ำ ก่อนออกจากห้องน้ำเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินอีกว่าเรามีตัวใดอ่ะ ต้องโทรไปจังไห้ก่อนโทรหาอีแม่ก่อน ฮัลโหล ห้าแปล ฮัลโหลอีแม่นี่อย่างนี้ฮั่นอยู่น่ะ จะให้ฝนตกก่อ เออน้องอยู่จังไหมนี่อีแม่น้องเข้าห้องน้ำเพิ่นบอกว่าห้ามสูบบุหรี่ no smoking แล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าก่อนออกจากห้องน้ำว่ะน้องให้หูตีนาเขามีเท่าใดอีแม่ อืมมีกี่ให้ ที่หัวดงห้วยซักนะกับทั่วปะยางอ่ะมีกี่ให้ กะแล้วอีแม่ถามอีป้อเหรอ ว่าตังในบัญชีเขามีเท่าใด เออ เออกับเปิ้ลบอกเนี่ยก่อนออกจากห้องให้ตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าก่อนออกจากห้องน้องใครหู้ว่าทรัพย์สินมีค่าของน้องเนี่ยของโอเดสเนี่ยมีอย่างพ่องไงกะ แล้วรถมีกี่กัน บ้านน้องมีตีแม่คือดอยสะเก็ตนี่หลังเนาะมีนิสสันนาวาร่ากันมีนิสสันอเมร่ากันแล้วบ้านเฮาที่จังไฮอ่ะมีรถกี่กัน อ๋อเออเออ กะ อ๋อมีรถอ่า เชฟโรเลตโซนิกดอก ของเจี๊ยบกัน ปิกอัพกันหนึ่งกันแม่ สดหรือยัง อ๋อ ปิกอัพอีซูซุหนึ่งคัน โตโยต้าเหมือนกัน แล้วก็เบนซ์ไกลกันแม่แล้วสตังค์นี่แม่มีเท่าไหร่อีแม่มานับเลยน้องรอ เอาสตังค์เจี๊ยบมาแกะนับมีเหรียญเท่าใด มีเงินเท่าใด ของอีป้อมีเหรียญเท่าใดมีแบงค์เท่าใดแม่มีเท่าใดอ่ะทรัพย์สินมีค่าตรวจสอบก่อนออกห้องน้ำ เจ้า หรือกับเปิ้ลว่าแต่เราเนี่ยกรุณาตรวจสอบสิ่งของก่อนออกห้องน้ำเอามีทรัพย์สินเท่าใดอะกะ อีแม่ละคำเหรอทองเหรอ ทองแม่มีกี่เส้นกี่บาท ของเก็บมีกี่เส้นกี่บาท กุ๊กไก่มีกี่เส้นกี่บาท แก้มใสมีกี่เส้นกี่บาทของเจี๊ยบมีกี่เส้นกี่บาทของอีป้อมีกี่เส้นกี่บาทนับมาทั้งหมด เอออันเปิ้ลเหมือนออกห้องน้ำอ่ะเปิ้ลห้ามสูบบุหรี่ no smoking เนาะ แล้วเปิ้ลบอกว่ากรุณาตรวจสอบสิ่งของก่อนออกจากห้องน้ำ อันน้องไปออกไปได้อย่างคนเหมือนออกห้องน้ำอ่ะ แต่นะกอีแม่เปิ้ลเขียนมานี่ Please check your belonging before leaving เจ้า บัตตลกแม่เรื่องจริงเพิ่นบอกว่ากรุณาตรวจสอบสิ่งของมีค่าก่อนออกจากห้องน้ำ เออ เออยังไงแม่โทรมาบอกเนอะ โอเคเอาคร่าวๆเนาะมีมกอี้เนาะโอเคเพราะตีของน้องน้องหูแล้วมีสิ่งของมีค่ามีอย่างพ้อง ตัวอีเนาะแม่เนาะ เจ้าแม่หวัดดีเจ้า นะตรวจสอบแล้วก็ของมันแหมค้างอีกสักเท่าใดฮะอืม อ่ะรออีแม่ก่อนเนาะ รอก่อนเพราะว่าตรวจสอบทรัพย์สินมีค่ามันตรวจมาเสี่ยงเตื้อเขาก็ให้ฮูเนาะว่า ทรัพย์สินมีค่ามีเท่าใดบ้านเจียงไฮ้บ้านเจียงใหม่ ที่นาที่ดินที่ให้เงินสดทองมีเท่าใด เจียงใหม่นี่หูละค้างกาที่เจียงไฮ้